ขณะนี้เวลา ตีห้านะครับกับอีก ยี่สิบนาทีนะครับ อันนี้เป็นการกรีดในช่วง นะครับใบอ่อนนะครับ นำเสนอคลิปแรกไป คลิปคลิปที่ผ่านมานี้ก็ ก็เป็นการ กรีด และวิธีแก้ปัญหา เมื่อเจอปัญหาหลายคนก็จะจะบอกว่า ยางจะตายอย่างง้นอย่างนี้นะครับ บ่าวโรจน์บอกได้เลยว่าบ่าวโรจน์กรีดมาแล้วสิบปีนะครับสิบกว่าปีด้วยสำหรับกรีดแบบวิธีผ่าแล้งนะครับ ก็คือช่วงใบแตกอ่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยไปเป็นต้นไปจนถึงเพสลาด จนอะไรอย่างเงี้ยนะครับบ่าวโรจน์ กรีดมาแล้วสิบกว่าปีนะแต่ก่อนหน้านี้อีก ห้าหก ปี ก็ ก็กรีดธรรมดาก็คือถึงฤดูกาลปิดก็ปิดนะครับ แต่ที่กรีดแบบผ่าแล้งหรือกรีดแบบใบอ่อนอย่างเงี้ยมาหลายปีละสิบปีละนะครับ ในถ้วยนี้มีสองมีดนะครับ ถ้วยพันห้าร้อยซีซีถ้วยใหญ่หน่อย นะครับ ต้นที่สมบูรณ์ดีมันก็ เราไม่ต้องกรีดลึกก็ยังได้เลยครับไม่ต้องเบียดเข้าไปถึงเนื้อเยื่อเจริญเลยนะ ก็สามารถที่จะทำให้ผลผลิตได้เกือบปกติเลยนะฮะ อาจจะมีบ้างที่เอาตรงๆเลยนะว่า ในช่วงนี้เนี่ยเขาก็ต้องการอาหารที่จะไปเลี้ยงใบเลี้ยง ส่วนต่างๆของต้นนะครับที่เขาได้ทำงานไป ที่ที่เขาได้ใช้ใช้ไปนะครับ แต่ว่าเขาก็ยังมีส่วนหนึ่งที่จะมาให้ผลผลิตเรานะครับ แต่ว่าโดยกระบวนการทางธรรมชาติแล้วเนี่ย เมื่อ ใบสามารถสังเคราะห์แสงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยเขาก็จะกลับมาสมบูรณ์เหมือนเดิมโดยไม่มีขาดตกบกพร่องใดๆทั้งสิ้นนะครับอันนี้คือธรรมชาติของต้นไม้ทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นยางหรือต้นอะไรก็แล้วแต่นะครับ อ่ะเดี๋ยวลุยต่อขออนุญาตลุยต่อนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับกับการกรีดยางในช่วงที่หยุด กรีดแบบหนึ่งพักสองนะครับ ยังสามารถให้ผลผลิตได้ขนาดนี้นะครับ อันนี้คือเป็นเช้าที่สองสำหรับผลผลิตนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นเช้าที่สามนะครับ ขณะนี้เวลาตีสี่ กว่าๆนะครับ ไม่แน่ใจว่าตีสี่เท่าไหร่ ลืมดูนาฬิกาตะกี้เนี่ย ช่วงนี้ก็ยังใบ เข้าสู่ใบเพสลาดแล้วนะครับ ก็จะกรีดห่างนิดนึง คือบาโรจจะใช้สูตรนี้มาตลอด ก็คือถ้าเป็นใบ เริ่มเริ่มเป็นใบเพสลาดเนี่ย บาโรจก็จะกรีด ห่างๆนะครับ เช่นกรีดหนึ่งพักสามอะไรอย่างนี้นะฮะ ก่อนหน้านี้สัปดาห์หนึ่งก็จะกรีดหนึ่งพักสองอยู่ ตอนนี้ก็จะเริ่มกรีดพักสามเริ่มมีดนี้มีดแรกนะครับ ในการกรีดหนึ่งพักสาม การไหลก็จะประมาณนี้ อันนี้เข้าสู่มีดที่สามแล้วนะฮะ ตอนนี้ใบ ก็เริ่มเขียว เออไม่ใช่เริ่มเขียวพูดผิด เป็นอยู่ในขั้นเอ่อเพสลาดนะครับ เพราะว่ายัง ยังไม่ถึงกับเขียว แก่นะครับ ก็ช่วงนี้บ่าวโรจน์ก็จะเปลี่ยนวิธีการกรีดนะครับ คือคนที่ยังกรีดผ่าแล้งอยู่ อันนี้นะพูดถึงคนที่กรีดผ่าแล้งนะครับ แล้วก็การดูแลการ ลักษณะการบริหารการจัดการการกรีดก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่สำหรับคนที่ปิดหน้ายางไปแล้วก็ ก็แล้วไปไม่เกี่ยวกันนะครับ แต่สำหรับคนที่ยังกรีดผ่าแล้งอยู่สำหรับสไตล์ป่าโรจน์นั้นป่าโรจน์ก็จะใช้วิธีการกรีดแบบหนึ่งพักสามนะครับระยะเวลานี้นะครับ จนถึงสิ้นเดือนนี้นะครับ อีก สองสัปดาห์สามสัปดาห์นี้นะฮะเพราะว่าท่านที่ชมคลิปบ่าวโรจน์อยู่ก็จะเห็นว่าเมื่อ อาทิตย์ที่แล้วนะครับ ใบยังอ่อนๆอยู่เลยนะฮะยังอ่อนนิดเดียวเอง เพิ่งแตกยอดได้ไม่กี่นิ้วนะครับ ห่างมาได้ไม่ถึงอาทิตย์ดีด้วยนะครับ ใบก็เริ่มที่จะ เป็นเข้าสู่เพสลาดแล้วนะครับ ก็อีกสักประมาณสองวันสามวันก็น่าจะโอเคแล้ว แล้วหลังจากนั้นก็จะเข้าสู่คาดว่าสิ้นเดือนนี้ น่าจะเขียวเข้มนะครับ นะครับ น่าจะเขียวเข้ม เพราะตอนนี้ เต็มหมดแล้วฮะใบ การกรีดของมาโรดก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพักสามนะครับตอนนี้หนึ่งมีดพักสามมีดนะครับ การให้ผลผลิตก็อยู่ในระดับที่น่าพอใจนะครับแต่ว่าเราก็จะไม่หักโหม นะครับจะปล่อยให้ในช่วงนี้เดี๋ยวสักพักหนึ่งเนี่ยเขาก็จะ เริ่มเข้าสู่กระบวนการนะครับ การสังเคราะห์แสงได้เต็มรูปแบบนะครับก็จะต้องการ อาหารขึ้นไปเลี้ยงใบ มากหน่อยฉะนั้น ก็จะปล่อยระยะเวลานะครับให้เขาได้มีโอกาสได้ ลำเลียงอาหารเยอะนานหลายวันนะครับก็ ประมาณสามวันถึงจะมากรีดครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะทำให้ต้นยางเราสมบูรณ์ สำหรับสวนบ่าวโรจน์ก็จะทำอย่างนี้มานานนะครับ ครับในช่วงใบที่จะเข้าสู่เพสลาดนะครับก็จะมีการกรีดที่แบบลักษณะไม่เหมือน ไม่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 เวลากรีดจะไม่เท่าเดิมนะครับสำหรับส่วนตัวนะสำหรับบ่าวโรจน์นะครับ ก็ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะยังกรีดอยู่ที่หนึ่งพักสอง นะครับกรีดหนึ่งมีดพักสองมีด ตอนนี้จะเริ่มเข้าสู่เพสลาดเนี่ยบ่าวโรจน์ก็จะเริ่ม กรีดหนึ่งพักสามเท่านั้นนะครับ ก็จะกรีดอย่างนี้มาตลอดแต่บางท่านหลายท่านก็อาจจะไม่ได้กรีดแบบบ่าวโรจน์นะครับ ที่กรีดผ่าแล้งนะครับบางท่านก็กรีดมีดมีด มีดพักมีด นะครับ กรีดหนึ่งพักหนึ่งตลอดเลยก็ไม่เป็นไรก็แล้วแต่ความสมบูรณ์ของ ต้นยางนะครับแล้วก็การเก็บสะสมอาหารของต้นยางถ้ายางสมบูรณ์แล้วเนี่ย ก็กรีดได้เหมือนเดิมนะครับกรีดได้หนึ่งพักหนึ่งเหมือนเดิมได้แต่สำหรับบาโรดนั้นถามว่ายางสมบูรณ์ไหมยางสมบูรณ์นะครับแต่ว่าบ่าวโรจน์จะกรีดแบบนี้เท่านั้นเองนะครับก็คือในช่วงเดือนนี้เท่านั้นนะฮะเดือนกันยาไอไม่ใช่เดือนกุมภานะครับพอเข้าสู่มีนาบ่าวโรจน์ก็กรีดปกติเลยนะครับเพราะว่าใบมันก็จะเริ่มเขียวเข้มนะครับเดือนมีนานะครับแน่นอนนะครับเพราะตอนนี้เริ่มที่จะเขียวบางต้นก็เขียวอ่อนๆนะครับ เลยเพี้ยสลาดไปแล้วนะครับแต่ตอนนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นเพสลาดอยู่นะครับ ก็ ก็จะเข้าสู่เพสลาดยังไม่ใช่เพสลาดเต็มที่บางท่านก็อาจจะสงสัยว่าเพสลาดเนี่ยมันคือใบแบบไหนอะไรอย่างนี้นะฮะก็คือจะอ่อนก็ไม่อ่อน จะแก่ก็ไม่แก่อยู่กลางๆระหว่างแก่อ่อนนี่แหละฮะเขาเรียกเพสลาดนะครับ ใช้เรียกกับพืชทุกชนิดนะครับไม่ได้เฉพาะพืชยางอย่างเดียวนะครับพืชใบทุเรียนใบมะม่วงใบอะไรก็แล้วแต่ก็สามารถเรียกได้เหมือนกันนะครับเพสลาดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีแค่นี้นะครับขอบคุณและสวัสดีครับ